แม่หนูน้อยหน้าหวานเอ้ย นั่นแหละอาชีพหลักของข้า งานหากินของข้า ช่วยเหลือชาวเงือกผู้ตกทุกข์ได้ยาก อย่างเช่นเจ้า เงือกน้อยผู้น่าสงสารที่ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ต้องยอมรับที่แล้วแล้วฉันเลวไร้ที่ติ แน่ละสิใครก็เรียกฉันว่าแม่มด แต่ว่าฉันนั้นได้เปลี่ยนกับตัวและใจจนหมดสำนึกสื่อหนทางสว่างสดใสเหรอใช่ และบังเอิญที่ฉันได้รู้เรื่องราวของเวทมนต์ เรื่องแบบนี้ฉันฝึกฝนได้ดีกว่าใคร ถ้าเธอรู้แล้วอย่าหัวเราะได้ใช้สงเคราะห์ผู้ใดสิ่งที่ต้องเจอกับความเศร้าใจมองใหม่อย่างนี้น่าสมเพช ใจอะไรที่พึ่งพาโซกา โซกีเธออยากพร้อมใช้ไหลหนุ่มก็รักอยู่กับแม่นี่ก็ต้องช่วยสิ ต้องทำให้ โอ้ใจอะไรที่พึ่งพา ร่วงโรยโหยให้ พากันล้อมมอน้ำมนต์แล้วร้องเออสุลจ๋าก็ต้องช่วยไปไม่เคยโอ้ แต่ก็ยังเคยเจอบางทีถ้าไม่มีเงินเพียงพอก็เลยต้องขอให้ช่วยจ่ายค่าปรับนะโน ก็มีคนร้องเรียนหนาหู แต่ดูแล้วเหมือนแม่พระยิ่งใหญ่ แก่ดวงใจอันไร้ที่พึ่ง บรุกาเซบรุกาโอรมทะเลียแค่เปลี่ยนซึ่งลายเอามั่วเลย และเซซัสโกไซเซจงยอมข้าเอาสิ่งเจ้ามอบมาอย่างเราเน่ ร้องเลยเซ อ๋อ อ๋อ ลงเลยลงต่อไป